สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมรถยนต์นะครับรถกระบะที่ต้องบอกว่าหลาย ๆ ท่านถามผมเข้ามานะครับว่ารถกระบะ 4 wheel ราคาประหยัดมีไหมนะครับหลายท่านที่ไม่ทันคลิปที่แล้วนะครับที่คุณมงคลไลฟ์สดในส่วนของโตโยต้าไทเกอร์ 4 wheel ไปนะครับวันนี้ผมพามาชมกับด้านหลังของผมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นกระบะพันแกร่งแล้วก็หน้าหล่ออีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ยังผมมองว่าโฉมเขาหรือว่า body เองนะครับยังคงสวยงามอยู่และนะครับผมต้องบอกว่า ความแข็งแรงของวัสดุไม่ต้องห่วงนะครับผมสำหรับรุ่น FORD Ranger นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นFord Double Cab นะครับผม XLT 2.5 Turbo 4 Wheel ท็อปสุดแล้ว XLT ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันหน่อยว่ารถนะครับหลายปีแล้วนะครับผมหลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่า อุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าสภาพรถน่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ จากที่ท่านได้เห็นผ่านจอตอนนี้นะครับ ผ่านกล้องของท่านเองตอนนี้ผมมองว่า สภาพสวยมากนะครับ นี่คือรถหลายปีแล้วนะครับ รถปี 2002 นะครับ หรือว่าปี 2545 นะครับ ให้ดูว่าความเดิมความสวยงามของตัวรถเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะค่อยเข้าไปดูในส่วนของภายในรถ และก็เครื่องยนต์หัวใจสำคัญนะครับ บอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ผมว่าคันนี้นะครับผมเจ้าของเดิมเป็นท่านผู้กำกับนะครับ ท่านมีรถหลายคัน อยากจะเปลี่ยนรถนะครับ ท่านดูแลรถได้ดี เพราะว่าเอาง่ายๆนะครับรถผู้กำกับต้องมีรถประจำตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ ทีนี้คันนี้เป็นรถส่วนตัวท่านนะครับ ท่านก็ใช้งานบ้างนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกฮะดูแลรักษาได้เป็นอย่างดีนะครับให้ดูรอบคันนะครับ อันนี้มี roll bar ให้ด้วยด้านหลังนะฮะ มาดูด้านท้ายนะครับ สัญลักษณ์ของ Ford ยังอยู่นะครับ ปกตินะครับตัวนี้จะมีคำว่า ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น 4 wheel นะครับ เป็นสติกเกอร์ติดนะครับ เป็น 4 wheel ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วตัวนี้นะครับก็มีการเก็บสีขัดสีมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตัวถังยังเดิมบางนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่อง body ของรถยังคงความเดิมอยู่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะบอกราคาสุดว้าวอีกทีนึงนะครับ แต่ให้ดู สภาพรถในราคาที่ต้องบอกว่าแสนกว่าบาทแล้วกันนะครับ ราคาประหยัดที่ใครหาอยู่นะครับสำหรับ ตัว 4 wheel drive ตัวนี้นะครับ ผมเครื่อง 2,500 ด้วยนะครับ โอเคอ่ะดูรอบคันแล้วดูภายในกันหน่อยออยเดี๋ยวให้ออยดูฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะไปฝั่งนั้นนะครับ ให้ดูภายในนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการออกแบบนะครับของทาง Ford นะครับ ของค่ายรถอย่างยุโรปอย่าง Ford นะครับเขาทำมาในเรื่องของอุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่ใช้นะครับ ยังคงความ นี่รถหลายปีนะยังคงความสวยงามและก็ เดิมได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะครับนี่ฮะตรงนี้นะครับถ้าเป็นรถที่หลายปีจากค่ายอื่นนะฮะจากค่ายอื่น อาจจะนะฮะโดนแดดโดนอะไรนะครับ อาจจะไม่ใช่สภาพนี้แล้วนะครับ อาจจะแตกหรือว่าสีนะครับ อาจจะซีดหรือว่าเปลี่ยนไปนะครับ แต่คันนี้ดูครับสภาพเดิมมากนะครับ พวงมาลัยนะฮะไม่เงาไม่มันเลยนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้ายังทำงานได้ไม่เคยใช้นะครับ จริงๆเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับสำหรับถุงลมนิรภัยเนาะ <laughs> นะครับทีนี้มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะครับอันนี้เนี่ยผมต้องเรียนตามตรงนะครับว่าแน่นอนนะฮะรถหลายปีต้องมีการซ่อมมาบ้างนะครับเบาะนะครับในนี้เจ้าของเดิมเขาซ่อมมาแล้วแต่ว่าเป็นการตัดปะเนาะตัดปะแต่ถ้าท่านใดที่เอาไปซ่อมแซมเปลี่ยนชิ้นหรือว่าหุ้มใหม่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าทุกวันนี้เราสามารถที่ซ่อมได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับแต่ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเราขายราคาพิเศษให้ท่านนะครับคือสภาพเดิมยังไงเราจะดูแลให้เป็นอย่างดีในเรื่องความสะอาดแล้วก็ของเหลวต่างๆแต่ว่าในส่วนของนี้นะครับลูกค้าก็สามารถที่จะไปตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับเห็นไหมครับสัญลักษณ์ Ford ยังอยู่ที่เบาะนะครับนี่คือความเดิมของเบาะนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นะครับในส่วนของคอนโซลนะในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะครับจะมี2จุดตรงนี้นะครับตัวนี้ด้านบนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเครื่องเล่นเป็นทีวีนะฮะของโซเล็กตัวนี้นะครับสามารถที่จะเปิดออกมาได้นะครับแล้วก็ตัวข้างล่างจะเป็นควบคุมเล่น CD MP3 อะไรทั่วไปนะครับนี่สังเกตว่าตัวปิดจุกนี่ยังอยู่ครบทุกตัวนะฮะ <laughs> ปกติจะไม่อยู่แล้วนะฮะเนี่ยครับแสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลได้ดีมากนะครับท่านผู้กำกับท่านดูแลได้ดีมากนะครับ โอเคไปเดี๋ยวพาไปดูหัวใจสำคัญของรถยนต์กันหน่อยนะครับ คันนี้อย่างที่บอกครับลืมให้ดูเกียร์ 4นะเมื่อกี้นี่ระบบ 4 wheel ระบบขับเคลื่อน4ล้อยังใช้งานได้ปกตินะครับต้องบอกงี้ก่อนเลยนะครับ นี่ผมเอามาให้ดูกันก่อนนะครับเครื่องยนต์เดี๋ยวจะไปล้างมาอีกทีหนึ่งนะแต่ให้ดูความเดิมนะครับความเดิมของห้องเครื่องยนต์นะครับว่ารถนะครับปี 2000 ปี 2002 นะครับผมปี 45 เนี่ย ความเดิมแล้วก็การดูแลรักษาของเจ้าของเดิมเขายังคงความสวยงามไว้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ครับให้ดูในเรื่องของเพจไม่เคยแกะเลยนะครับสติกเกอร์จุด เดิมจากโรงงานนะครับจุด เขาเรียกว่า ริเวตนะครับเดิมๆจากโรงงานยังอยู่ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับคานหน้านะครับสังเกตนะครับคานหน้าเดิมนะครับหัวน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับด้านข้างนะครับนี่ครับคานหน้าเดิมมาเลยครับ ทั้งสองฝั่งแก้มเดิมนะฮะ รถพวกนี้ต้องให้ดูความเดิมความสวยงามของ วัสดุการใช้งานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงก็มี แกะทำสีบ้างนะครับเพราะเนื่องจากรถหลายปีแล้วนะครับแต่ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะครับผมประกันให้เลยคันนี้นะครับผมสำหรับอย่างที่บอกครับใครที่ไม่ทันนะครับไม่ทัน Toyota Tiger ที่ผ่านมาที่เป็น 4 wheel เนาะมาดูคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger นะครับ4ประตูด้วยขึ้นลงสะดวกแล้วก็ได้เครื่อง 2,500 เทอร์โบคันนี้นะครับตัวท็อป XLT นะครับ 4 wheel ได้ใช้งานได้ปกตินะครับผมเจ้าของเดิมรับราชการเป็นท่านผู้กำกับอยู่นะครับแล้ววันนี้นะครับผมให้ราคาพิเศษพิเศษรอบก่อนเนี่ยราคาอยู่ที่ 600,000 ไอ้ไม่ใช่ 600,000 600,000เนี่ยมันรถใหม่ <laughs> 169,000 บาทนะครับรอบก่อนนะวันนี้นะครับคุณมงคลบอกว่าให้ราคาพิเศษนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ไลฟ์นี้อยู่หรือดูอยู่ตอนนี้นะครับ ให้ราคาพิเศษ 120,000 ไม่ใช่สิ 149,000 บาท 149,000 บาทนะครับผมสำหรับรถยนต์ต้องบอกว่าอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะครับสำหรับ FORD Ranger ตัวนี้นะครับผมยังคงความหล่อและผมบอกเลยรับประกันว่าความเดิมความสวยของคันนี้ในราคาแสนกว่าบาท พลาดไม่ได้จริงๆครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปต่อไปนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมนะครับเป็นต่อจะมานำเสนอรถยนต์อะไรสวยๆอีกประจำวันผมจะมานำเสนอคลิปอย่างเงี้ยทุกๆวันนะครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อที่นะครับมีรถใหม่ๆเข้ามาเราจะได้ติดตามชมหรือได้ดูเป็นคนแรกแล้วกันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถที่อยู่ด้านหลังของผมมีคลิปอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวนำมาเสนอใหม่ในวันต่อไปนะครับสุดท้ายฝากเบอร์โทรไว้นิดหนึ่งนะครับหลายๆท่านถามว่าเอ๊ะฝากเบอร์โทรไว้หน่อยจะติดต่อยังไงนะครับผมนะครับเป็นต่อนะครับ090นะครับ521 4444นะครับผมฝากไว้ด้วยอีกทีหนึ่ง090-521-4444 วันนี้ไปแล้วนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมมานำเสนออีกทีหนึ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ